แฟนคลับเรื่องละครเรื่องซีรีส์ด้ายแดง
ขอบคุณครับคุณครูครับ
ขอบคุณครับต่อไปคุณอมราพรครับผม
เรียนเชิญค่ะ
บอกว่า ด้ายแดงอ่ะชอบตอนไหนมีคนบอกชอบ EP 6
ทำไมอ่ะ
คืออะไรครับ
ไม่รู้ครับ
อ๋อ
เขาบอกดูรีรันกันหลายรอบเลยนะ
EP 6อ่ะในห้องเรียนอ่ะ
<laughs> อันนี้ชอบส่วนตัวด้วยหรือเปล่าวะ
โบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้า เนี่ยโบ๊ะบ้าเลยคนนี้
ยกให้ยกให้ โอ้โห
นะฮะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับต่อไปคุณโรมณีนะครับผม
ค่ะ เรียนเชิญค่ะ
โรมณีนะครับคุณโรมณี
คุณโรมณีชื่อเล่นชื่อคุณเลยครับ
คุณผ้าไหมครับผม
คุณพ่อใหม่
จำชื่อได้ทุกคนเลยอ่ะแอป
จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เซลฟี่กันทุกวันของเขาอยู่แล้วนะ
แต่อันนี้ใกล้
ไกลกว่าเหรอ
ถือมือถือเราไงเซลฟี่ปุ๊บอัพโหลดลงได้เลย
นะฮะ
แอบมือสั่นนะคะ
ตัวเขาถ่ายให้ไหมสวัสดีครับ
ครับ
ถัดไปค่ะ
คุณเกศสุดาครับผมคุณเกศสุดา
เรียนเชิญค่ะ
แล้วก็ถามว่ามีซีนไหนที่ชอบบ้างมีบางท่านบอกว่าชอบซีนท้ายตอนที่อยู่ในห้อง
ทีมท้าย
ที่หลังจากที่ระลึกชาติแล้วอ่ะน้องฟุกเล่นโหดๆอะไรอ่ะเขาชอบกัน แต่คนแรกพูดเลย EP 6จบที่ EP 6เนาะ
ตอนอื่นไม่สนละขอ EP นี้เลย
EP 6 เท่านั้น
เท่านั้น
หลังจากพาทัวร์
ค่ะขอบคุณด้วยนะคะเรียนเชิญ
ต่อไปคุณสุกัญญาครับผม คุณสุกัญญา
คุณสุกัญญานะครับคุณสุกัญญา
อันนี้พี่โอมรู้จักทุกท่านเลยใช่ไหมครับ
จำชื่อได้หมดเลย
ชื่อก็ได้ยินจากพี่อ้นนั่นแหละครับผมถึงเรียกครับ
อ๋อเหรอ เอ้าเหรอ
ฮะ
เซลฟี่ค่ะ
เซลฟี่ค่ะ
เรามาเต้นกันครับผมวันนี้เราจะมาเต้น
มาเต้นกัน
ครับผม
นี่เธอซื้อไปตั้ง2 วันเธอไม่รู้เหรอเธอได้อะไรบ้างเนี่ยตอนนี้ เธอไม่รู้เลยใช่ไหม
ฉันเหมาเหมาเลยงานนี้เหมาเหมาไปเลย
อ๋อ ขยับขึ้นมาข้างหน้าก็ได้นะครับจะถอยลงไปข้างหลังหมดแล้วนะฮะตอนนี้ คุณโบนัสคุณต้องการไหม
แตะไหล่หน่อยไหมคะแตะไหล่หน่อย
เซลฟี่ 2,000 นะ ให้ 3,000 เลยโอ้โห พี่แจ็คส่งบินเลยฮะ 3,000 <laughs> ต่อไปครับผม
ถัดมา
คุณถิตาครับ
ขอบพระคุณด้วยนะคะ
คุณถิตานะครับ
คุณจิตาครับ
พี่โอมรู้จักอีกแล้วนะครับ
ต่อไปนะคะคุณพี่อ้นค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ
อุ้ยหน้าเขาใกล้กว่าเราด้วยนะชิดมากชิดมาก
ทำไมเป็นไลฟ์สดล่ะครับ
ครับ
ฮะ
โอ้ย
อ๋อเขาถ่ายคลิปอ๋อนั่นเลยลืมเลยนะฮะ
ครับ
ต่อไปคุณระวินทิพย์ครับถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ
เชิญค่ะ
รวินทิพย์ครับ
พี่โอมรู้จักอีกแล้วนะครับพูดชื่อถูกเลย
อันนี้ลงทุนนะคะกล้องมาเลยถ่ายโดยเฉพาะเลยเมื่อเช้าแอบจับมาต้องเป็นเลนส์ซูม
ได้ครับ
จริงๆทุกท่านก็มีรูปเซลฟี่อยู่ในมือถืออยู่แล้วนะครับแต่ว่าเป็นการร่วมสนุกกันกับกิจกรรมของเรานะครับตอนนี้ถ้าใครอยากจะบันทึกภาพ 2,000 บาทนะฮะช้อปปิ้งในบูธของ IQ Sport ได้รับไปเลยนะครับมีสิทธิ์
รวมกันได้นะคะรองเท้าสุภาพบุรุษแล้วก็สุภาพสตรีค่ะงานนี้ 2,000 บาทเท่านั้นนะคะ ว้าวอีกกี่ท่านคะพี่อ้น
อีกประมาณไม่กี่ท่านครับต่อไปเรียนเชิญคุณจุธาลินีครับผม
ครับ คุณจุฑาลินีฮะ ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณต่อไปเรียนเชิญคุณ ภาวินี
ฟอย ครับ
คุณภาวินี โอ้ย ฉันเห็นเขาแต่งว่ะ
ไหนไหนไหน
นั่นไม่คนนั้นก็ถืออยู่
อะไรยังไงด้านล่างน่ะ
ให้ใช่ไหม อ๋อดูซื้อมาฝาก ต่อไปครับคุณพรณพัฒน์ครับผม
ขอขอบพระคุณด้วยนะคะกับเรียนเชิญท่านถัดไปเลยค่ะ
คุณพรณพัฒน์เป็นอีกหนึ่งท่านที่หัวเราะดังมากเมื่อกี้นะครับ
เรายังจำเขาได้นะเรายังจำเขาได้
ต่อไปเรียนเชิญคุณกันนิกาครับผมคุณกันนิกา
เชิญค่ะขอขอบพระคุณด้วยนะคะ มาแล้วนะคะกับการนะคะเรียกว่าอุดหนุนนะคะหรือว่านะคะ support กันกับนะคะ IQ Sport ก็ร่วมกิจกรรมพิเศษจากทางคุณโอมกันด้วยค่ะ
ครับผม
ว้าว
IQ Sport ชาร์จความสบายที่เท้านะครับผม
สบายเท้าตั้งแต่เช้าไงคุณโอมบอกยังไม่ปวดขาเลยตอนเนี้ย
เราก็ไม่ปวดนะ
เพราะเราก็ใส่ทั้งคู่
เราก็ใส่ทั้งคู่ ทำไมเราศิลปินเราจะเป็นทั้งแบบและก็ถ่ายให้ด้วย
ครับ
ช่างภาพในตัวนะ
ต่อไปคุณนภารัตน์ครับผม
ขอเรียนเชิญด้วยค่ะ
วันนี้อบอุ่นนะวันนี้อบอุ่น
FC มาไกลเลยอ่ะจากยะลานู่นเลยนะคะวันนี้
มีน้องจากยะลามานะพี่โอม
ขอบคุณนะครับ
จากใช่ไหม
มาไกลเลย
แต่จำชื่อผิดอ่ะ
จะไปส่งที่สนามบินด้วยใช่ไหม ไปเขาบอกจะไปส่งสนามบินเลย
วันนี้พี่โอมนอนนี่จ้า
เดี๋ยวก็ตามต่อเนาะ
ไม่รู้นะพูดมั่วไปก่อน <laughs> พูดมั่วไปก่อน ต่อไปครับคุณระลินดาครับผมคุณระลินดา
เรียนเชิญด้วยนะคะขอขอบพระคุณอีกหนึ่งท่านค่ะ
คุณระลินดาครับผมอยู่ปะฮะ
อยู่ไหมครับ
อ๋อ
ใช่ฉันแล้วเหรอใช่ฉันแล้วเหรอน่ะแอบได้ยินด้วยนะเมื่อกี้นี้ ถึงสิทธิ์ของคุณแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
อีกกี่ท่านคะตอนนี้
สองท่านสุดท้ายครับผม
ค่ะ
ต่อไปครับเรียนเชิญคุณสุนิสาครับผม
คุณสุนิสาเรียนเชิญค่ะ
นิสา สุบุญตังหรือคุณอ้อมนั่นเองนะฮะคุณสุนิสา
คุณอ้อมคุณอ้อมหายไปไหนสีดงคุณ
คุณอ้อมอยู่ไหมครับคุณอ้อมครับ
นะคุณอ้อม
ไม่ใช่ชื่ออ้อมด้วยชื่ออะไรไม่รู้ใส่ไปเรื่อย
อ้าว
ใช่ไหมใช่คุณน้องท่านนี้ไหมใช่ไหมคะ
อยู่ไหมคะ
เรียนเชิญเลยครับคุณเชิญเลยนะครับ นะฮะ
เขาบอกขอยาดมยาหม่องก่อน
เออ
ค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ
กดไม่หยุดจนแบบพอแล้ว
ความจริงเราสองคนต้องถ่ายช่วยคุณโอมนะ
อืม ไม่สิไม่เราไม่คนไม่ดีเราเป็นคนไม่ดี
ไม่ใช่เขาบอกเขาอยากให้คุณโอมแตะโทรศัพท์ไง
ครับ
อ๋อสุดท้ายครับคุณณัฐวีครับณัฐวีถ้าผม อ่านผิดต้องขอสุมาอภัยด้วยนะครับ สุมาอภัยแปลว่าอะไร
ขอโทษครับ
อ๋อรู้ด้วย
ขอสมาเตอร์
เคยเหนือเคยเหนือเคยลำปางนี่
กลับเชียงรายบ้างไหมครับช่วงนี้
ไม่ค่อยได้กลับครับผมก็จะเรา
อ๋อ
คิวแน่น
จะทำงานอยู่กรุงเทพนะนั่นนะ
ครอบครัวอยู่ที่นู่นหมดเลย
ใช่ครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณครับ
เอาละ
ค่ะตอนนี้นะคะก็ผ่านกันมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะคะอยากจะฝากผลงานอะไรบ้างไหมคะคุณโอม
อีกทีอีกทีอีกทีให้
ทีนะครับผมก็ตอนนี้ก็ฝากผลงานซีรีส์โลกทั้งใบให้นายคนเดียว The Series แล้วกันครับที่จะ on air 12 ธันวาคมนี้นะครับผม
2 ธันวาคมนะคะก็ตั้งเวลารอ
ใช่ครับแล้วก็ ครับผม
นิดนึง
ครับ
12 ธันวามีอีเวนท์ที่ไหนหรือเปล่า
12 ธันวายัง
ยังไม่มีใช่ไหม
schedule ยังไม่ออกครับผม schedule ยังไม่ออก
อ๋อ
ได้มาลำปางอีกแล้วคะเนี่ย
มีหรือเปล่าหนังหน้าโรงหรือเปล่า เจมไม่ได้บอกอะไรเหรอว่ายังไงหรือยังไม่ชัวร์
โอ้โหเรารู้จักหมดเลยนะเราเนี่ยนะ
เอาละอีกแล้วลบลำปางเก็บอาการ
เจมไม่ได้บอกอะไรใช่ไหมจ๊ะ
เดี๋ยวเราต้องอัปเดตงานอีกทีหนึ่ง
อ๋อเราดู schedule กัน
ใช่เราเอาเดือนนี้ให้รอดก่อนใช่ครับ
เดือนนี้ให้รอดก่อนเพราะคิวแน่นทุกวันนะคะ
ใช่ครับ
เจ็บอะคำนี้เอาเดือนนี้ให้รอดก่อน
ใช่ครับผม
เจ็บมากเลย
นั่นแหละครับก็ฝากผลงานซีรีส์ด้วยนะครับผมแล้วก็ IQ Sport อย่างวันนี้ที่เราได้มาเจอกัน
ครับผม
ใช่ค่ะวัน นี้
IQ Sport ชาร์จความสบายที่เท้านะครับผมตอนนี้ก็มีจำหน่ายแล้วทุกที่เลยนะครับผมก็หาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำนะครับแล้วก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับที่แบบว่ามาให้กำลังใจนะครับบางคนมาไกลมากมาใต้จากใต้จากกรุงเทพนะฮะ
หัวเราะอะไร
โอ้แล้วก็แฟนๆชาวลำปางด้วยนะครับ
หัวเราะอะไร
ผม
ยะลาเลยนะคะไกลสุดเนี่ย
เอาหัวเราะอะไรอะแกง
หัวเราะ
หัวเราะอะไรอะแกงเนี้ย
ตลกตลก
ลงไปเคลียร์ซิ
อ่ะเดี๋ยวผมมีอย่างหนึ่งอยากบอกเขาเหมือนกัน
ว่า
ว่า
ถ้านึกถึงจังหวัดลำปางเนี่ย
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ
เอา
ฝากขายของด้วยฝากขายของด้วย
เอาดีๆใช่เอาดี
ถ่ายคลิปไปเลยใช่ไหมฮะ โอเคผมจะถามทุกคนเลยกัน
ๆว่า
ถ้านึกถึงจังหวัดลำปางเนี่ย ให้นึกถึงแม่เมาะ
แม่เหมาะ
แล้วเธอนั่นเลาะมีไผ่หรือยัง
โอ้ย นึกถึงมุกนิสสันอเมร่าเลยอ่ะ
โอ้โห เรารู้จริงนะครับเนี่ย
เจมบอกมาเจมบอกมา
อ๋อเจมบอกมา
ค่ะ
อ่ะถ้าไปลำพูนคิดถึงอะไร
ลำพูนคิดถึง ไส้อั่วไงครับไส้อั่ว
เออ อ่ะจังหวัดอื่นยอมแพ้ไหมน่ะ
ฮะ
เจ้าไส้อั่วร้านไหน
ร้ายจริงๆเลยแฟนคลับผมเนี่ย
อ่ะ
ร้าย
ออกอากาศได้ใช่ไหม
ได้ครับได้ครับ
ไส้อั่วร้านไหนครับ
ฟุกกิ้งครับฟุกกิ้ง แม่เราเนี่ย
อร่อยวะ
ถ้างั้นก็มาอีกมุกนึงเลยกัน
ไอไปเลยจัดเลยอ่ะพี่เอาเลยเต็มที่
จังหวัด ทางใต้บ้างทางใต้เขาบอกอยากจะนิดนึง ทางใต้นิดนึง
ไหนฮะ อะไรนะฮะ
ทางใต้นิดนึงเขาอยู่ตั้งยะลาเนี่ยเขามาเขาบอกถ้าคิดถึงยะลาล่ะ
ถ้าคิดถึงยะลาเลยครับ คิดไม่ทันนะไม่ได้เตรียมมา
นิสสันอเมร่าครับ
โอ้โหจบ
ถ้านึกถึงยะลาเนี่ย เฮ้ยไม่ทันจริง
ยังกลับไปที่ไส้อั่วก่อนไส้อั่วยังไม่จบเลย
ไม่ค่ะ
ๆโอ้ยไส้อั่ว
เมื่อกี้ จบขยี้ไส้อั่วก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงยังไงอ่ะ
อะไรนะผมจะบอก
ร้านไหนนะ
คุกกิ้งคุกกิ้ง
คุกกิ้งไส้อั่วอร่อยไหม
อร่อยอร่อยอร่อย
อ๋อ
ใช่ใช่
แค่นี้ใช่ไหม
ใช่ครับประมาณนี้ประมาณ
ไม่ต่อแล้วนะ
ไม่ประมาณนี้
ต่อละครบทุกจังหวัดมีตกหล่นจังหวัดไหนบ้างคะตกหล่นบ้าง
โอเค มีที่เขาเตรียมไว้แล้วจะได้หัวเราะไง
แหม อ๋อ
จะช่วยกัน
หมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้ว
แล้ว
หมดแล้วใช่ไหมครับ
ถ้าฝากไว้ค่ะถ้านึกถึงรองเท้าต้องนึกถึงกับ
IQ Sport ครับ
ขอขอบคุณด้วยขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพาพี่โอมกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับขอบคุณพี่โอมครับขอบคุณคร
ครับ ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ับขอบคุณครับ แล้วเราเจอกันบ๊ายบาย
เจอกันฮะ
ฟังดูแล้วคุณอยากจะจับมือเขาไม่ให้กลับบ้านแล้ว
12 เรียบร้อยแล้ว
นะ
เรียบร้อยแล้วนะฮะ
เอาเป็นว่าเจอกับเราสองคนนะคะเดี๋ยว